ค่ะวันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีการทับเนื้อตาลนะคะเขาเรียกเกอะตาลนะคะ หรือว่าทับน้ำให้แห้งนะคะ ที่ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อตาลที่เราซื้อมาเขาจะยีมาแล้วนะคะ มันอาจจะ แล้วแต่รอบว่ามันจะ น้ำมันจะเยอะหรือน้อยนะคะ ก็คือเนื้อตาล ผ้าขาวบาง กะละมังที่จะใช้นะคะกะละมังนี้ต้องมีสองใบนะคะ หรือถ้าอันนี้จะเอาไว้ใส่น้ำสำหรับทับ แต่ถ้าเรามีครกหิน ใช้ครกทับแทนก็ได้ ก็ใช้กะละมังแค่ใบเดียว แล้วก็ ตะแกรง ตะแกรงอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะใช้เป็นกระชอนแบบนี้ก็ได้ กระชอนสำหรับที่จะรองนะคะ วิธีนะคะ ก็คือเอากะละมัง ใบที่ใบที่ใบที่จะเป็นตัวรับน้ำนะคะ เอา ผ้าขาวบาง คลุมลงไป ให้ตัวให้ตัวผ้าลงไปในกระมังนะคะ แล้วก็ เทตาลใส่ไปเลยนะคะ จะทับทีละหนึ่งถุงหรือสองถุงโลหรือสองโลแล้วแต่จำนวนเรานะคะ แต่ว่าต้องดูเนื้อผ้า เนื้อผ้าขาวบางขนาดให้พอดีกับจำปริมาณตาลด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราห่อผ้าแล้วมันจะทะลักออกมานะคะ เทสองถุงนะคะ แล้วก็รวบมุมผ้าสี่ด้าน นะคะ ชูขึ้นมาขมวดให้ดีนะคะ เก็บชายขมวดให้เนี่ย เนี่ยมันจะมีมันจะมีน้ำไหลออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็หมุนผ้าให้แน่น หมุนบิดเกลียวผ้าให้ให้ ให้ติดแน่น
บิดผ้าหมุนวนไปเรื่อยๆนะคะ จนแน่นดี นำตะแกรงขึ้นมารอง
เนี่ยหรือจะใช้เป็นตะแกรงตัวนี้ก็ได้ แต่ต้องระวังว่าให้ให้ให้น้ำมันหยดลงในกระมังนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็วางไว้อย่างนี้สักพักหนึ่ง นะคะ แล้วก็เอากระมังใบนี้ทับลงไปบนแป้งนะคะ ทับลงไปในเนื้อตาล วาง ค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะของ ตาลที่ทับเอาไว้นะคะ มันจะมีน้ำเนี่ยค่ะ มันจะมีในเอากระมังใส่น้ำทับไว้อย่างนี้นะคะ มันจะมีน้ำหยดลง ไปข้างใต้นะคะ ทับไว้จน ต้องคอยต้องคอยมาบิดบิดตัวอันนี้นะคะ ให้น้ำมันออก ทิ้งไว้ค้างคืนเลยก็ได้อะค่ะ แต่ว่าต้องคอยหมั่นมาหมุนผ้าด้านบน สักชั่วโมงสองชั่วโมงมาหมุนผ้าด้านบนให้น้ำให้น้ำมันออกจากผ้าให้เยอะที่สุดอะค่ะ น้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูตอนที่เกอะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อตาลที่ทับน้ำไว้จนแห้งแล้วนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแห้งดีแล้ว เอาไปใช้ทำ เอาใช้ทำขนมได้เลยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยใส่ถุงแช่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ